เอาละครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Google Earth กันนะครับ ซึ่งก็นะครับผมก็จะ พิกัดรอบโลกตามใจ ตามใจคอมเมนต์นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ก๊อปคนอื่นมานะ อันนี้ผมก็ไม่ได้คิดเองนะครับ คือผมอยากลองทำบ้างนะครับ โอเคนะครับ ไม่นี่ผมขอไม่ทำดีกว่า เอ้ยผมทำดีกว่า ตกลงจะเอาไงกันแน่ ทำดีกว่าครับ ผมว่าทำน่าจะดีอยู่นะ วันนี้ก็นะครับ ผมก็มาเล่น Google Earth ครั้งแรกนะ ก็เจออะไรไม่รู้เยอะเลยเนาะ โหเยอะมาก เล่นเล่นแอป Google Earth ครั้งแรกก็แบบนี้แหละครับ ประมาณนี้แหละ อะไรเนี่ย Godzilla Store คือผมเพิ่งเล่นนะครับแอปนี้ อะไรเนี่ย โอ้ อะไรไม่รู้เยอะเลย อะไรเนี่ย Godzilla Store What อ่า เป็นอย่างเงี้ย อะไรเนี่ย โหอะไรไม่รู้เต็มเลย เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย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 อะไรอ่ะ มันแปลกๆ มันคุ้นๆ เฮ้ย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 คุ้นๆ แป๊บปรับไป สามดี แป๊บ เอาคนลงไปดูดิ ลงไปดูตรงนี้เลย อืม เราลงไปตายก็ช่างมันคนอ่ะ คนไม่เป็นไรหรอก What What เฮ้ย อะไรอ่ะ What โอ้เป็นร้านเหรอ เป็นร้านอาหาร เฮ้ย ก็อดซิลล่า อยากลองดู อยากลองดูใกล้ๆ มุมนี้ใกล้ไหม เฮ้ย เออ อะไรอีกเนี่ย ผมไปยืนตรงไหน เฮ้ย เนี่ย ก็อดซิลล่า อุ้ย มีรูปปั้นด้วย เฮ้ย อย่างเท่ ว้าว เนี่ย ก็อดซิลล่า ต่อไปครับผมจะไปดูก็อดซิลล่าสโตร์นะครับ ในเมืองโตเกียวเหรอ ไหนอะ ลงไปได้ไหมอะ อยากลองลงไปดู คนลงไป โหลงไปได้ ลงไปได้หมดเลย เป็น เป็นหน้าก็อดซิลล่าสโตร์ก่อน ไป ไปหน้าร้าน โอ้ มา เข้ามาอยู่ข้างในอ่ะ ผมจะไม่ ผมจะไม่มองกลับไป ผมจะไม่มองไปด้านหลัง มือสังหารแห่งความฮอร์นี่มาด่วน เฮ้ย ก็อดซิลล่าสโตร์ หาทางเข้าไม่เจอ ไหนว่าทางเข้า ทางเข้าหาย เฮ้ย ใช่หรือเปล่า อะไรเนี่ย อยู่ๆก็ออกมาข้างนอก มีน้ำให้กินด้วย ต่อไปก็ไปดูก็อดซิลล่าจำลองใช่ไหม ที่มันมาเมื่อกี้ เฮ้ย ผมจะไม่ดูรูปภาพนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับ มาต่อกันเลยนะครับ มาครับ เราจะลงเฮ้ย เฮ้ย ลงได้ ลงได้ ลง ลง ลงตรงนี้เลยแล้วกันนะ ลงจุดที่ใกล้ที่สุด ปั๊บ ลงตรงไหน เฮ้ย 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 ลงตรงไหน เฮ้ย ลงตรงหน้าก็อดซิลล่านี่เลย คือตอนนี้ผมมองไม่เห็นก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าจำลอง อยากเห็นหน้ามันมากเลย เฮ้ย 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 มาอยู่ตรงไหน โอ้ ทำไมชินก็อดซิลล่าหันไปฝั่งนู้นวะนะ วันเราจะไปฝั่งนี้กันบ้างนะครับ หลังไป อ้าว เฮ้ย ชินก็อดซิลล่าหายนี่ไง เฮ้ย โตโฮ เฮ้ย บริษัทโตโฮ ต่อไปก็ นี่เหรอ นี่คืออะไร เฮ้ย โห โคตรไกลเลย หัวชินก็อดซิลล่าเหรอ แต่มันลงไปไม่ได้ มันเป็นบ้า เฮ้ย หัวชินก็อดซิลล่า อยู่ตรงนี้เหรอ หัวอยู่ตรงนี้เลยเหรอ โอ้ย หัวพี่ชินอยู่ตรงนี้เหรอ ทำไมหัวพี่ชินมันเล็กจัง ต่อไป นี่อะไรอ่ะ มาเป็นเมืองเลยนะ มาเป็นเมืองเลยนะ ไม่ไป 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 โอเค แต่อยู่ใกล้ก็อดซิลล่าสโตร์มากเลยนะ โอ้ย ก็อดซิลล่า โห อยู่ใกล้กันมาก มันมีมุมอื่นไหมอะที่เห็นก็อดซิลล่าได้แบบง่ายๆอะ มีไหม มุมนี้ ขอให้อยู่ข้างบนตัวก็อดซิลล่า อะไรเนี่ย Nobody look for เอ้า ลองมองดูจากมุมด้านล่างดูเดือ ด้านล่างก็จะมองเห็นอยู่ เฮ้ย มาเป็นรูปภาพอย่างนี้เลยเหรอ ด้านล่างมองเห็นไหม ก็บอกได้เลยว่าตึกหาย แต่ตึกน่าจะอยู่ข้างบน ใช่ไหม ไม่ใช่ ไหนอะรูปหน้าก็อดซิลล่าเมื่อกี้ เดี๋ยวลองมาอยู่ตรงนี้ดูดิ น่าจะอยู่หน้าทางเข้าตึก เอาหลุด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 ใคร ใครอะ นี่ใครฮะไม่มี ไร้ตัวตน โอ้ย มันไปดูยากอะ มันเดินออกไม่ได้เนี่ย เดินออกได้แล้ว โอ้ย นั่นไงเล็บ เล็บก็อดซิลล่า ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ ยังไงเล็บ เล็บ เล็บอยู่นู่น โอ้โห อยู่ข้างบนเลยเหรอ อยู่ข้างบน เฮ้ย เล็บ หัวก็อดซิลล่ามีสองที่เหรอ อันนี้ยุคเฮเซใช่ไหม ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ อันนั้น ตรงนี้ยุคเฮเซใช่ไหม ตรงไหนด้วย หาย หายไปจากโลกนี้เลย ผมจะไปหา เออที่ที่ไหนดี คือผมหา The Back Room อยู่ คือผมเล่นพี่เลนเยอะมาก พิมพ์ทั้งโทมัส พิมพ์ทั้ง The Back Room ผมเล่นพี่เลนมากอะ ไหนดิ จะเจอ จะเจอหมู่บ้านที่ผมอยู่ไหม โอเคครับ มา หมู่บ้านนี้แหละ อาจจะเจอผมก็ได้ เฮ้ย สภาพคุ้นๆ สภาพคุ้นๆ เอาใหม่ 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 สภาพคุ้นๆ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกว่าเจอจริงอะ เฮ้ย เจอจริงเหรอ เฮ้ย หมู่บ้านที่ผมอยู่ ผมจะลองลงไปดูนะ ไป ลงไปดู เนี่ย จุดที่ผมอยู่ บ้านนี้แหละ ไป ลงไปดู บ้านนี้ที่ผมอยู่ เจอไหม เฮ้ย เจอด้วย อันนี้ตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดแล้ว นานมาก ปีนี้ปีอะไร สองพันยี่สิบสอง โอ้ สมัยนี้ บ้านหลังนี้เป็นสวนแล้วนะ มันเหมือนสวนดอกไม้อะครับ โอ้ บ้านผมนานมาก ดูดิ ผมยังอยู่เลยนะ ผมยังอยู่ในบ้านนี้อยู่เลยนะ โอ้โห นานมาก จนแล้วก็บ้านพี่ผม แล้วก็มีบ้านพี่ผมอีกคนหนึ่ง โห บ้านผมอยู่นานมากอะ โห โห เฮ้ย บ้านอาจารย์ผม ทุ่งนา ทุ่งนาที่ผมจำได้ ทุ่งนาคลาสสิก เฮ้ย ยังมีคนอยู่เลยบ้านนี้ จำได้ ทุ่งนาคลาสสิก นี่ไงบ้านพี่ผม อีกคนนึง เอาเฮ้ย นั่นไง อยู่นู่น อยู่นู่น นี่ โอ้ เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ อันนี้ไม่ใช่บ้านพี่ผมนะครับ นี่ไงบ้านพี่ผมอีกคนนึง โอ้ เปลี่ยนไปเยอะมาก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย